กินข้าวเด้อบาดนี่
มาครับได้เวลาแล้วครับ กินข้าววะเนี่ย ข้าวเหนียวครับนี่
เด้อพี่น้องตุ้มมีรถมีเกียนที่มีงัวมีข้วยไปแก้ปอลงน้ำ
<laughs> จังครับจัง นี่ครับเต็มอาญาเห็นว่า สองจาน มันจึงได้สิกินเหลือครับมื้อนี้
เออเห็นเขา
นี่ครับ
มามามาเห็นเขา ผัดปลาช่อนนา มันต้องอะไรทดตอนใส่เบ็ดยามเบ็ดนั่น มันถึงหลายหง เบียร์
โอ้ เรื่องเผ็ดเรื่องแซ่บครับ อย่างนี้เลย โอ้ใจน้อยให้ไว้เลยนะ
น้อยไปแล้ว
บัวบ่แซ่บไปโรงพยาบาลเด้อครับ
ไปกับไผเนาะ ไปกับเวทกับเนิบ สามคนมันนี่มาสามคน
ทีมงานครับ จังจังจัง
ทีมงาน หนีป่าผู้